แดดล่มลมตกเสียงนกร้อง นวลน้องเยื้องกลายให้วาบหวาม คิดถึงร่วมหอกับนวลนาง สุขสรานบานใจกระไรเลย
โอ้ยหนวกหูหอหวนนวลนางอะไรข้าฟังไม่เข้าใจหรอกไปไหนก็ไปนะไปข้าผู้ดีเก่า
ใต้เท้าไม่ชอบโคลงกรไม่เป็นไรหรอกเจ้าค่ะข้าจะเดี่ยวปีแปเถาหยวนให้ท่านฟังก็แล้วกัน
ไม่ต้องเล่นนะเขาไม่ชอบเพลงจงหยวนอยู่แล้ว
มาหาเรื่องในร้านเนี่ยออกไปออกไปโถ่ออกไปเดี๋ยวนี้ออกไปอย่ามาเกะกะรบกวนลูกค้าขาร้านนี่เข้ามาไม่ได้ไปออกไปออกไป
แม่นางผู้นี้เนี่ยเป็นผู้ที่มีความรู้ดีเนี่ยทำไมต้องทำตัวเช่นนี้ด้วยเนี่ย
เฮ้ยความยุติธรรมมันมีมากมายเราสะสางให้ได้ไม่หมดหรอกแม้แต่เมืองสุภาพชนนี่ด้วยอย่ายุ่งแล้วกินข้าวก็ดีกว่า
ใช่ละเรากินของเราเถอะนะ กินสิจ๊ะ
กินจ้ะ
อ้าว ไม่อร่อยหรือยังไงฮะ
ไม่บอกค่ะบอกแต่เพียงว่าเคยเป็นมิตรกับนายพลมาน่ะและหากเห็นหน้าเขาก็จะจำเขาได้ค่ะ
แขนด้วนมันจะมีความสามารถอะไร ได้เชิญเขาเข้ามาเลย
ค่ะท่านนายพล
นึกไม่ถึงเลยว่าเราจะเจอกันที่นี่ฮะ
ผมจะออกไปก่อนไป
ค่ะท่านนายพล มาแล้ว
อดีตลูกน้องข้ามาเหวินโค จะได้มาเป็นถึงนายพลแห่งจินจือกัวนี่ น่ายินดีนะ
ทำไมแขนเจ้าถึงได้ขาด เกิดอะไรขึ้นกับเจ้างั้น
เป็นผลงานของ หมอหมิงสุนัขดังเท่า ข้าจะต้องสับมันเพื่อล้างแค้นให้ได้
แขนก็มีอยู่ข้างเดียวแถมต้องหนีมาถึงเมืองเนี่ย จะไปล้างแค้นอะไร
ขออาศัย พลังของเจ้าไง
ช้าก่อน ตอบเข้ามาสิ เจ้ารู้ได้ยังไงว่าข้ามาอยู่ที่นี่
เป็นความสามารถของข้า แต่เจ้าวางใจได้ นอกจากข้าแล้ว ไม่มีใครรู้ว่าเจ้าอยู่ที่นี่หรอก
ข้าอยู่จินจือกัวมีตำแหน่งใหญ่โต เจ้าจะให้ข้านะช่วยอะไรเจ้าเหรอ
ลืมแล้วหรือว่าเรามีศัตรูร่วมกัน นางเฒ่าอำมหิตบูไม่เหนียงไง
คนที่มีเรื่องบาดหมางคือเจ้า ข้าอยู่ที่นี่มีอำนาจวาสนาทำไมต้องกลับไปงัดข้อกับนาง ว่าไปแล้ว หากไม่มีนางชีวิตข้ามาเวินโคก็ต้องเป็นเบี้ยล่างเจ้าอยู่ตลอดเวลา มีเหรือจะมีโอกาสมีวาสนามาได้ดิบได้ดีเป็นถึงนายพลใหญ่แห่งเมืองจินจือกัว <laughs> เจ้ารู้ไหมชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนเป็นยังไง
เจ้าไม่เคยนึกถึงบุญคุณของข้าบ้างเลยไง
เรามีบุญคุณอะไรกัน เจ้าไม่ลองคิดดู อดีตเจ้าทำยังไงกับข้า ฐานะข้าตอนนั้นไม่ต่างกับสุนัขเลี้ยงของเจ้า <laughs> ตอนนี้เจ้าก็มาเพราะจนตรอก หวังจะพึ่งพาข้าไม่ใช่เหรอต้องการอาศัยใบบุญข้าไม่ใช่เหรอ
มาเหวินโค คนเราต้องสำนึกในบุญคุณ หากไม่มีข้าช่วยเจ้า เจ้าจะมีชีวิตถึงวันนี้งั้นเหรอ
ดี อาศัยคำพูดเจ้าประโยคเนี่ยข้าจะให้โอกาสเจ้า แต่ว่าข้าไม่เลี้ยงคนไร้ประโยชน์นะ เจ้าต้องคิดดูให้ดีซะก่อน ตอนนี้เจ้าน่ะมีความสามารถอะไรอยู่บ้าง เอาละ เมื่อเจ้าไม่พอใจข้าไม่ต้องมาขอร้องข้าหรอก <laughs>